เห็ดเผิ้งขาวขาขนครับ ครับ เต็มกำเลย เห็ดละโงกเหลืองครับ ดอกน้อยๆ ใส่มินิ เห็ดเผิ้งชาดครับพี่น้อง กำลังดอกงามๆ ครับ เห็ดเผิ้งชาดอีกแล้วครับพี่น้อง นี่พาไปเอาดอกใหญ่ๆ มันครับบาด เห็ดเผิ้งเขา เห็ดเผิ้งเขา นี่อีกก็มี เห็ดเผิ้งขาวขาขนครับ เห็ดเผิ้งขาวขาขนพี่น้อง ถืกผมเขี่ยครับ อีกดอกหนึ่งครับ คู่หนึ่ง เห็ดเผิ้งขาวครับพี่น้อง สองดอกครับ ลุงก็มีนะครับพี่น้อง ครับ พ้อเห็ดสามหมู่บักใหญ่ ที่นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ นี่ครับอีกหมู่หนึ่ง อยู่นี่อีกหมู่หนึ่งครับ จุ่มหนึ่งสองดอก นี่ครับพี่น้อง สวยๆ เลยครับผม เห็ดผึ้งชาดพี่น้อง สวยๆ เลยครับคุณนะ ดอกน้อยโป้ก่อนครับ ครับ อีกดอกหนึ่ง ครับ ครับ สองกะต่าเห็ดของเฮาครับ เห็ดผึ้งชาดพี่น้อง นี่อีกสองดอกครับ โอ้ย ผู้ใดวะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ เพิ่นเหยียบพี่น้อง เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับ โอ้ย เพิ่นพาสร้างเหยียบคักแท้พุ้นนะ แต่เสียดาย แต่ผมสิเก็บเอาคือเก่านะครับเนาะ ผมเสียดายครับ <laughs> เสียดายหลาย อู้ย พี่น้อง โอ้ย แต่เสียดาย เพิ่นบ่เห็นมั้งครับ นี่ครับ ดอกจูมมันครับ นี่ เหยียบคือกันครับ ถืกเหยียบครับ นี่พี่น้อง ตะดอกงามๆ ครับ โอ้ย เสียดายแฮงครับพี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่งเพิ่นเหยียบครับ เพิ่นว่าบ่แม่นเห็ดกินมั้งครับนี่ ดอกใหญ่หลาย เห็ดผึ้งขาลายพี่น้อง ครับ สามดอกครับพี่นี่ เหลืองๆ พี่น้อง สีเหลืองสวยงามมากครับ เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง นี่ดอก สองดอกครับ ครับพี่น้อง มีอยู่ประมาณ 10 ดอกได้อยู่มั้งครับ เก็บกันเลยนะครับเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ครับ เต็มกำเลย ครับ สรุปเห็ดกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับเห็ดของเฮา ครับ
กะตาพี่น้องเอ้ย
เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งชาดครับผม ครับ
เห็ดได้นี่
พิกัดมื้อนี้
ขาเป็นขาได้นี่
พิกัดมาป่าดงนาทามเนาะครับเนาะ ป่าดงนาทาม ผาชะนะไดครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป ในคลิปอาจสิมันยุ่มมันย่อยในจักหน่อย ขออภัยนำเลยนะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ ลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ